มึงไม่ได้ตึงเทียะไรอไอสัตว์ดนดีดนสองดีโดนสองดีเอ้ยมีคนเหลือสองทีตัวนึงอะเป็นะไรเป็อไวะไอ้เดียวมันแพนเร็วอะ เราโนจอดี่อสัตว์เตึงควยเลยฮแเตึงควยอ่ตึงควยตล้วเนคตึงควยอร์มันส้มกันหมดแล้วเนี่ยใช่ะโลกันกหมดแล้วเพื่อนจิมหายตัวูอ่ะเราก็ดีเราก็ดีฮิแอตึงในเด็กกระจอ

ตายหาดแล้วดหนั่ยคไอคนที่ไล่อยู่อียิจอเี่ยจะตีมิดไอ้กระจอกไอ้กระจอกเอาบวกกูเรื่องได้วฟอร์มล็บเนให้สอดฟอร์มลับเนอุ้ยยังไม่มีใครตายเลยอ่ะอะไรไอ้ยี่ยาำพังจะตายและไอ้นาง้ออุ้ยไมอไอ้ก้าวตัเลอลอเกือบเต็มแล้วลืนได้นแล้วล0ขอร้องเหร มีแค่แกพอได้ตัวไหนคักถุยเลยนะเฮ้ยเฮียเลยเฮียถึงเลยนะยังไม่ตายไอ้เฮียนุาเสียมารยาทนะครับแต่พวกเฮียนี่ไจัดขนาดนี่จัดเลยอ่ะไีฟ่ายืนโค้ฟแฟมิลี่เฮียเฮ้ยใครอ่ะใครเลื่อนเหนือของกีตายอ่ะ้เฮยเฮ้ย จะเพียบยหไมหรอไอเหี้ยมีไม้เปล่าวะมึงมีไม้เปล่าวะไอเหี้ยมีไม้เปล่าดิอไม่ไปต้องตีเหี้ยรักษาาหวานก่อนมึงอะเหี้ยรักษาความหวานนะรักษาวาหวานเลยรักษาความหวานก่อนไม่ต้องตีความหอนมึงเก็บไม้ไว้ในซอกตูดไปเด้ไอเหี้ยยซอกตูดไะดูความดันนะ เหลือครึ่งนึงอ่ะความดันไอ้ตดเุอ่งนึงไอรูตูดรีเคี้ยมันเชี่ยวไปตั้งเยอะเขามีตูด่เียอะไรเ้ไ้าหวานอะ้ยมันเรือคามิตูดเจ็บไม้เลยอุ้ยขีทางป้าตะมาทไมไม่ตะมารคัคู่เนี้มันสุดแล่วกูบอกให้เหลือครึ่งนึงเพื่อนไอไอ้เอกอ่ะัตัวไม่กับิวเลยแมเฮียตายสับเบี้ยวเลยมาเนี่ยเรจะรับผลบหวานห่งให้

ไอ้เวิ่งตามแรงกูจะอ้วกไเยอะลใสดิใส่ด so uh, oh, hey, ิใส oh, ่ดิใส่ดิใส่ดิใส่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 เี่ยใส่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 เนี่ยเต่าเนี่ยวิ่ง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 วิ่มวิ่งวิ่งวิ่งิ่งวิ่งวิ่ชวิ่งวิ่วิ่งวิ่งหิ่งวิ่งวิ่งวิ่งิ่งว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 ิ่ิ่ิ่ิ่ดิ่่ิ่่ดิ่วิ่ดิ่วิ่ิ่ิ่ิ่วิ่งิ่